เอาเพียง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  เอาจบ อ่ะมามาแล้วประสบการณ์
ผม
เอาสิ ยังยังมันสิ้นสุดท้ายแล้ว
ตัวเอง
อืม
จานปุ้ยแกเป็นอะไรก็ไม่รู้นั่น
เป็นไร
จ๊ะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่เช้าแล้วนะ
แกเป็นไรวะ
โอ้
เอา
ไปดูแกดู
โอ้ยประสาท
แปลก
เบิ่งก่อน จานเป็นยังเนี่ย โอ้ยเป็นยัง ห่วยคือจังสั้นคือเนี่ยได้ ใบเบิ่งคิงเด้อ เออคิงกับบ่ฮ้อน เจ้าเป็นอย่างเนี่ยเจ้าคือจังสั้นเนี่ย โอ้ขอบตาก็ยังดำเลยบ่มันไปถือของเข้ามาแล้ววันนี้ข่อยบอกแล้วข่อยบอกหลายรอบแล้ว บอกหลายรอบบอกหลายเที่ยวแล้วบอกว่าอย่าไปมึน มักไปแอบเบิ้งนั่นละเมียเขาอาบนงอาบน้ำย่ำขึ้นเป็นยังเสียละเนี่ยเขาเล่นของใส่แบบเห็นมาเนี่ย โอ้เอาจังไรดีวะว่าเรายังไงดีเนี่ยพาแกไปไหนดี เป็น ไปหาหมอ โอ้ไปหาหมอวะตี อาการแบบนี้เห็นไปบ่ได้แล้วต้องไปโอ้โหได้เบิ้งเนี่ยป๊อดตาแหลกเปื้อ อู้มองนี่ห้อนวืบวืบแล้วต้องหมอเขมรอย่างเดียวต้องไปหาหมอเขมรอ้วนไปสตาร์ทรถเลย เดี๋ยวสิพาไปหาหมอเขมร ลุกไหวบ่เนี่ย ลุกไหวบ่ โอ้ยจะเป็นอย่างดูนะ
ห้าสิบนี่สิเท่าเด้สิเริ่มเท่า บ่บันไดเริ่มเริ่มมีปลาไปหกสิบหัวก็สิเดินขึ้น เริ่มล้านขึ้นเริ่มอันนั้นหกสิบเจ้าระวังเด้เท่ากว่าห้าสิบเด้เขาบอกไปก่อนอ่าแล้วก็แต่ว่าหกสิบก็สิสบายขึ้นแน่มีเงินเดือนกินเจ้าสิได้เงินเดือนตอนหกสิบแต่ว่าเจ้าอยู่บ่ฮอดหกสิบดอก <laughs> บ่ได้ใส่เงินเดือน
A few moments later.
เอาอาจารย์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 
เป็นยังไง
โอ้ย ซอยจานปุ้ยเนี่ยเราไปถือของมาเนี่ย
โอ้ยไปถึงยังมาเนี่ย
พูนอาจารย์ทางพูน
ไปไปไปนอนลงนอนลงนอนลง
นอนลงนอนทางไหนทางนี้
นั่นนั่นทางนี้ทางนี้เอา
ทางนี้โอ้เอาจับจับ
ไปถึงยังมานี่เอาซอยกันด้วยซอยซอยกันซอยกัน อย่าไปอย่าไปเร็ว
อย่ามาอย่ามา
ผมเป็นตะลุตนแต่เบิ้ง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 
ถึงยังมา
โอ้คือสั่นคักแต่ฮะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ถือของเต็มตัวเลยเด้นี่
นั่นบ่
ฮะเอานอนความนอนความนอนความจะได้เอาของออก
เอาเอา อันนี้คือจะสั่นดู
ตะลุตนนะฮะ เบิ้งเบิ้งหนักโอ้ อาดของ ถือของหนักเลยเด้นี่ ตายตายอ่ะนิ่ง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  นิ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวปลุกเสกก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดับไปดับไปดับไป เมียนประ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  เจอ เมียนประเมียนประเมียนประ นิ่ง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 ไว้นะนิ่งไว้นะ โอ้อ่านิ่งไว้นิ่งไว้ สิลงของแล้วนะ สิลงแล้วนะ อ่านิ่งไว้เงียบดิ เงียบดิเงียบดิ เงียบดิ เราเห็นนะ เฮ้ยยัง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  เป็นลมไปเลยเป็นลมไปเลยเป็นลมไปเลยอ่ะ นิ่งไว้นะ เอาเยอะ บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน เพียง เดี๋ยว
โอ้โห
บ่ต้องบ่ต้องย่าน บ่มีหยังบ่มีหยัง เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่
ยังยังมึงอยาก
เห็นบ่
โอ้โห
ของอาจารย์แห้งขนาดเลยได้นี่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดใช้ทั้งนี้เนี่ยฮอดพุ่นเลยได้เนี่ย
โอ้
อ่ะเดี๋ยวของออกแล้วเด้บัดนี้ อ่ะพร้อมนะพร้อมยังเก่งโตถ่าแล้วเด้อ เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียนปลาเมียนปลาเมียนปลาเออไอ้เออตกคืนปลาจะได้เนาะ เอาเพียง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  เอาจบ อ่ะมามาแล้วบ่ต้องยาน เอาขึ้นเป็นตะลุตัว เหงื่อขึ้นไหลมาตัวเนี่ยคอยบอกแล้วว่าของคอยแห้ง โอ้ลูกเอ้ย มันทำไมมันจิตใจมันชั่วโอ้ลูกเอ้ยดูดิ โอ้ย ลูกเอ้ยลูกเอ้ยเองทรมานมากดูสินี่ถ้าพ่อไม่ช่วยเองเนี่ยเองแย่เลยนะเนี่ยฮะ โอ้ลูกเอ้ยดูสิ โอ้ โอ้โหไอตัวนี้ไอตัวนี้มันเป็นห่วงมึงนะเนี่ย โอ้ใส่แมสด้วยอืมสงสัยมันเป็นห่วงสุขภาพเองนะเนี่ยลูกเอ้ย โอ้อีกแล้ว โอ้ลูกลูกโอ้ทรมานหน่อยนะมันชิ้นใหญ่ โอ้ย นิ่งไว้ลูกนิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เบาเบา โอ้โหลูกเอ้ย กุมารหรือตัวอะไรเนี่ยฮะ โอ้มันเข้าไปอยู่ในตัวมึงได้ไงลูกเอ้ย โอ้ โห ยังนี่ โอ้โหเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนพ่อเพิ่งซื้อให้ลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเนี่ยลูก โอ้ชิ้นนี้ โอ้เองไม่หนักเลยไงลูก โอ้ โอ้ โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เทอร์โบ เทอร์โบปากสี่สิบสี่ของอู่หมูหยองนี่หว่า อืมเท่าใดนี่ เท่าใดค่าโฆษณาเลยเท่าใด <laughs> เนี่ยดูสิ ขนาดพ่อทำคลิปยังเอาโฆษณามาแฝงเลยเนี่ยอ่ะถือไปลูก เอา อู้ลูกเอ้ย อดอดโอ้ของเยอะเอ้ย โอ้ไอ้นี่ก็ขยันดราม่าแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ย โอ้พิมพ์รีพายกล่องสุ่มพิมพ์รีพาย
ใช่ครับอาจารย์ผมเปิดเบื้องในมันยัง
ปาดเปิดเปิดบางนู้นมีอย่างบ่ ไอ้ หมดนี่คือสัวไหลแท้ ใกล้หมดแล้วลูกใกล้หมดแล้วทนหน่อยนะโอ้ยสลบไปแล้ว สลบไปแล้วสลบไปแล้ว
โอ้ยชายชายอินเสิร์ตหนาแล้วไหวเนี่ย
สลบไปแล้ว สลบไปแล้วลูก สลบไปแล้วสลบไปแล้ว
ชายอินเสิร์ตหนาแล้วไหวแน่นอน
อ่า
พี่พี่พี่ปุ้ยห้องเก็บเนี่ย
อ่าสลบไปแล้วใจเย็นนะลูก
เอายังออกวะเนี่ย เอาเกิบออกกับเพื่อน
อ่าอ่าเกือบ สลบไปแล้ว บางเอานะพร้อมยัง
โอ้ลมเย็นดีเนาะวันนี้เนาะ
เป็นยังไงเนี่ยครับอาจารย์เป็นจะออกเบิร์ดบ่ครับของ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือเหลือเหลือสิเบิร์ดละสิเบิร์ดละสิเบิร์ดละ
โอ้เบิงเบิงหมูผมเนี่ยเด้อครับ
สิเบิร์ดละ
ผม
เอาสิเบิร์ด ยังยังยังมันสิ้นสุดท้ายเลย
ไอ้เอากูทำเหี้ยอะไร
โอ้อาจารย์หมูผมคือจัง
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
คือจังห้องเสียงหลงเนี่ย
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว เหลือเหลือสุดท้ายแล้วเหลือสุดท้ายแล้วเหลืออยู่อย่างหนึ่งอ่าเบิร์ดแล้วล่ะน้ำตาเทียนมันมีแล้ว
เอาน้ำน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
ไอ้
มันใส่เสื้อไปอยู่อ่ะมึงนะ เอาเรื่องมาเสื้อแล้วเรื่องมาเสื้อ
เอาปอน
รับเลยมาเดี๋ยว
ฮะรับไปรับไปเลย
รับเลย
ว้าวโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยมึงกับกระบอกมึงกระบอกน้ำบอดไฟบ่โอ้ยเอ้ยของยี่ห้อของยี่ห้อไหน
สปีดออยสปีดออย
ของสปีดออย
อ่า
โอ้โหแม่งสองสองสองแบรนด์นี่กู
บัดแล้วเจ้าดาได้เด้อ
ตัวนี้ถ้า
ได้กูได้สามหมื่นนะเนี่ย
มันมันมันบ่ดับเด้
ฮะ
มันบ่ดับเด้ถ้าเอาไฟลาด
แม่นบ่ อ๋อ
ไอ้มันตาย
เดี๋ยวใส่ เตรียมหลัง เดี๋ยวถ่าย
ระแวงระแวงไอ้บุญวะ ไปหลักอยู่แต่เทียนเว้ย
อ่าอ่าเทอร์โบกับกูกับโฆษณาให้แล้ว ฮะ สปีดออยอีกว่าจะนี่ฮะเอ้าโอ้ยหมดเบิดแล้วเด้อ เบิดแล้วเด้อ เบิดแนวสีซอยแล้วเด้อเอาสติกเกอร์นะไว้ ฮะ
เอาละ
เอาเอาสติกเกอร์เอาเสือมานำทีละ ผมจะดีหน่อยทีเดียว ฮะ
พอแล้วพอแล้วเอาซ้ำเนี่ยละ
เอาซ้ำนี่นะ
เอาซ้ำนี่พอแล้ว
นี่สปีดออยนะครับน้ำมันเครื่องสปีดออยนี่ที่เห็นมาทางเบิร์ดนี่โฆษณาเจ้าเบิร์ดเลยเนาะ เออบอของของเบิร์ดแล้วของเบิร์ดแล้วของเบิร์ดแล้ว
เอาของมาแล้วคือว่าสวงซะ
อืม
ก็ยังบ่สวงอยู่ด้วยน่ะ
แม่นบ่
โอ้
เบิ้งแน่อาจารย์ยังบ่สวงเลย
อาจารย์
เบิ้งหมูผมเนี่ย
เอาจักโบกนะอาจารย์เอ้ย
เฮ้ย มันยังบ่ตื่นเลยเนี่ย
เส้นผีกันนะเส้นผีกันนะ
เพื่อนโอ้เพื่อนกูเอ้าเอ้ามันคือจังตังงานขึ้นจังซั่นเอ้าคือจังได้ยินบัดนี้ เอ้า
สวง
คือจังสวงไว้แท้
โอ้โอ้เดี๋ยวกราบเลยวะกราบเลยวะเดี๋ยว
โอ้ หายแล้วตัวนี้ โอ้ยังสั่นอยู่ โอ้ อันนี้คือน้ำมนต์มันบ่นี่
อาจารย์ แก้เครียด
แก้เครียดเอาละมูผมมันคือยังสั่นอยู่สิบัดนี้
บ่ทันเศร้าอยู่ติ อ่ะ
เอากินน้ำมนต์ก่อนเพี้ยนกินน้ำมนต์ก่อน
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
กินน้ำมนต์ก่อนโอ้มือคือยังสั่นแต่ละ
เดี๋ยวว่าจะเป่าให้นะ อ่าไปไป
อืมเอากินน้ำมนต์ก่อน สิหายสั่นบ่เนาะกินน้ำมนต์เข้าไปเนี่ย อือ ดีขึ้นยัง ดีขึ้นยัง
น้ำมนต์ได้เนี่ย บ่ทันพ่อ
ฮะ ดีขึ้นยัง
บ่ทันพ่อ
สุดยอดเลยว่าโอ้นี่ของแท้นี่
เจ้าเขาเป็นหยังมาหยังจังไดหยัง
นี่จานนี่ของแท้เลย
โอ้โห เห็นบ่
จานเขมร
ไปอยู่ไสนี่
ฮะ
แต่พอ
อยู่สำนักสำนักอาจารย์นี่อาจารย์เขมร
เอ้าอาจารย์
อ่า
เออ
พอดี
ผมมาได้ยังไงอีหยัง
นี่อาจารย์
นั่นเห็นบ่เห็นบ่เสือยัง
เฮาเนี่ยล่ะเอามา
เสือยัง
เอาเสือแล้ว
เสือยัง
ของแท้นี่อาจารย์ของแท้เลยศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เอาเอากินไปอีกอ่ะ
น้ำมนต์เนี่ยถือเข้าไปเนี่ยบาทแรกยังสั่นบาทที่สองเริ่มนิ่ง
เอา
เห็นวะนิ่งเลยเห็นวะของเราดีน้ำมนต์เราดี
น่ะ
โอ้เป็นยังไง โอ้ โห
โอ้ยเสียงดูดเลย
บาทที่สามนี่บาทที่สามดีขึ้นยัง
ใครเนี่ยยัง
ใครแน่แล้วเห็นวะ
สุดยอด
โอ้สุดยอดแล้วเนาะ
แค่นี้นะเนาะ
ไปครับไปหาไก่มาต้มมันยังเอา
เอาป้าน่ะหาไก่
เอาไข่ต้มพร้อม
ต้มตัวเนาะโอ้ยมาเดี๋ยวผมจัดการเองอาจารย์
ต้มบ่ อ่ะไปไป
ต้องต้มไก่
เอาน้ำน้ำ
ต้มต้มไก่
อันนี้อันนี้เมื่อเริ่มนะ
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์
โอเค
อืม
จักบาทจักบาทไอ้บูซ่านี่จักบาท
จักบาทบ่ แล้วแล้วแต่สิให้
ออกไปก่อนเด้อ
แล้วแต่
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เอาได้ขวดนี้ออดมั่ว
ไปแล้วทีมกูแล้ว
หยังวะ
เออ
เอา เฮ้ย
ไปแล้วอู้ยางทีเลยบัดนี้ยางเทียงเลย
ปอดตรงทีรี่เลยพูดอ่ะขึ้น
เออ ผู้น่ะขึ้นสะพานบ่มีเซ่แล้วกัน